สวัสดีครับพี่น้อง FC ป๋าต่อไร้พ่ายทุกท่านนะครับจ้าโยจ้าโยจ้าโยครับ สู้ๆครับพี่น้อง FC นะครับวันนี้วันจันทร์ที่7นะครับเมษายนนะครับ2568ครับเดือนนี้เดือนเมษาครับ เดือนสงกรานต์นะครับก็เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทาง ด้วยความระมัดระวังครับวันนี้วันจันทร์ครับนะครับยังมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีก1คู่ที่เก็บมาฝาก นะครับพี่น้อง FC นะครับป๋าต่อไร้พ่ายแล้วก็จะมองไร้พ่ายไปด้วยกันนะครับวันนี้ เลสเตอร์ซิตี้ครับนะครับทีมรองบ๊วยครับจะเปิดบ้านนะครับ King Power Stadium ครับต้อนรับการมาเยือนของทางด้าน The Magpies นะครับสาริกาดงนิวคาสเซิลครับฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยครับเรามาดูกันก่อนเกมนิดนึงครับ นะครับลุดฟานิตรอยครับวันนี้อาจจะได้เล่นใน King Power Stadium ครับกุนซือของจิ้งจอกสยามสถานการณ์ ตกชั้นเป็นที่แน่นอนครับสำหรับ นะครับจิ้งจอกสยามนะครับ ปัจจุบันนี้การคุมทีมของนะครับกุนซืออย่างลุดฟานิตรอยนะครับสถานการณ์ตอนนี้อยู่อันดับที่ 19นะครับส่วนทางด้านนิวคาสเซิลครับ ปัจจุบันนี้ครับการคุมทีมของทางด้านเอ็ดดี้ฮาวครับตั้งแต่นิวคาสเซิลครับได้ ฟุตบอลในรายการนะครับคาราบาวคัพมาครับที่เอาชนะทางด้านลิเวอร์พูลมา 2-1 นะครับก็เริ่มมีความมั่นใจนะครับทางด้านตัวนักเตะนะครับเริ่มกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นนะครับอันดับพรีเมียร์ลีกครับปัจจุบันนี้ครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 7 ของตารางนะครับวันนี้เรามามองกันเกมครับว่าจะเป็นอย่างไรเกมแรกนะครับที่เล่นในนะครับ บ้านของนิวคาสเซิลครับเป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับที่เอาชนะนะครับทางด้านจิ้งจอกสยามมาแล้ว 4-0 ครับเกมนี้เป็นเกมที่ 2 ต้องมาเล่นในบ้านของนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับบ้างนะครับวันนี้นะครับโจทย์วันนี้ครับเขามองว่านะครับนิวคาสเซิลผู้มาเยือนครับ มีดีกว่าทางด้านจิ้งจอกสยาม ถ้าภาพรวมแล้วถ้าดูจากตัวผู้เล่นของนิวคาสเซิลนะครับมีดีกว่านะครับจาโยจาโยจาโยผมอยากจะบอกงี้ครับวันนี้ครับ นะครับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ ฮาวิบานนะครับแล้วก็เมอร์ฟี่ครับเกมลุกดีๆครับรวมไปถึงกลางกิมอะไรนะครับโตนารี่ยังมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่าทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างนะครับจิ้งจอกสยามนะครับก็มีหน้าเป้าอย่างจามี่เวดี้ครับที่จะเล่นในตำแหน่งเกมลุกนะครับตัวอื่นก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่ผมเลยมองว่าเกมนี้ครับ1ประตูของเดอะแม็กพายสาริกาดงครับซึ่งได้แชมป์ใน คาราบาวครับมาแล้วครับแล้วก็กลับมาเล่นในผลงานในลีกยังต้องการซีซั่นหน้าไปเล่นในศึก นะครับในฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับแล้วก็การคุมทีมของแอดดี้ฮาวครับวันนี้ยังมั่นใจนะครับยังเชื่อมั่นในการคุมทีมของแอดดี้ฮาวอยู่นะครับไม่เป็นอื่นใดครับวันนี้ครับให้เชียร์ให้มองครับผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับเดอะแม็กพายจาโยจาโยจาโยครับพี่น้องซีครับโชคดีครับนิวคาสเซิลครับ